เออเจ้ารวบรวมให้ผมแน่เหลือตั้งเก้าคนนั่งอยู่นี่เจ็ด
คนละร้อย คนละร้อยนะครับนั่งกันคนละร้อย
เอาแน่เอาให้พ่อใหญ่บุตร เจ้าเรียนอยู่บ่
เด็กๆคนละร้อย
ใจอีกเด้
ตกลงราคานะตอนนี้
เก้าคนมึงคนบ่เจ็ดคนหกคน
เสียแล้วคนละ
ไปอีกคนหนึ่ง
ไม่ไงมีไม่ไงผู้หนึ่งผู้หญิงอ่ะ
ไป ได้900
รอบว่าคันได้ผู้ใดเรียนอีกได้ใจอีกเด้อ รอบนี้ยาก็ได้เรียนไป เรียนแล้วรอบนานลงเรือนี่จะใจอีกเด้อ
ตกลงราคาอยู่นะตอนนี้
อันรอบที่สองนี่
เด็กในหมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะครับ
เออ มาไหมครับ ลงเลยผู้ใดเรียนลงก่อน บังลาลงมาไหม บังลาขึ้นไปบังลาไม่เรียนขึ้นไปได้ลูก เดี๋ยวผม เอาเจ้า
เล่นอะไรกันวะ
จ่ายเงินละไป รอบนี้บ่ บังลาเรียนไปนี่ เรียนแล้วอ๋อเรียนแล้วจ่าย แล้วรอบสองลงมาอีกจ่ายอีกเนี่ย รอบแรกก็เรียนไป เรียนแล้วหันมาครับไปเรียนอีกเสียเงินอีกเนี่ย ครับผมเป็นอย่างหรอก มาแม่อีหลาลงมา
นี่ครับมีเรือมีหลายลำครับเรือ360 องศาครับ มีเรือเยอะเลย
เออ
คนละ100 900นะครับผม
คนละร้อยครับเด้อหาผู้ใดที่เรียนอีกลงมาแม่วันนี้ลงเลย ฮะ รอบผู้ใดเรียนอีกก็เสียอีก <laughs> ลงแม่อีหล่ะ เจ้าใจหรอบอก โอ้ย ใจผมไม่ได้เด้ เก้าคนแม่นั่นบ่นี่เพิ่นเรียนไปรอบงานนี่ เก้าบางอย่างนี่มันมีเก้าคนนี่ผู้ใดบ่ได้ใจผู้หนึ่ง หมอนี่ใจ หมอนี่ใจเจ้าบ่ เออรอบไหนรอบไหนเจ้าเก็บไว้ข่อยไหมเออ
900
เออรอบแรกนี่อันนี้รอบไหมของเพิ่นนี่บ่ของหมอนั่นเจ้าถือไว้เจ้ายังจ่ายข่อยก็ได้
เอาไว้เจ้าไว้ได้หน่อย ให้แล้วเนี่ยได้
จากมันอยู่นี่มันอยู่นี่รอบไหมนี่มันอยู่นี่ เอาขึ้นไหมครับ
รอบแรกจบแล้ว
ขึ้นไหม
เอารอบแรกมันไปเรียนได้น่ะคือไปจ่ายเขาน่ะ คิวมันบ่ได้เรียน
เออก็ว่าได้เรียนเราเก็บไว้น้ำเราเลยเราจ่ายแล้วนี่เลยเก็บไว้เออ ได้ครับ
รอบแรกผู้ใดบ้านไหนใจ
บางนาเรียนบ่มาแม่
แม่ว่าบ่ไปใจขึ้นนั่งนี่
ได้มานั่งรถมาแม่ ได้ เรื่องลาไปนั่งพุ่นก็ได้มันบ่ตกน้ำหรอกมานั่งมา
เขาจ่ายจักคน
ยังไม่ได้นะครับตอนนี้ตกลงกันยังไม่ได้นะ
นั่งสบายแม่ที่ใจเงินให้ดอกไป
ตกลงกันยังไม่ได้นะครับผมตอนนี้ตกลงยังไม่ได้
รอบสองจ่ายไปรอบนี้ไม่ได้จ่าย
รอบนี้ยี่ยังดำอยู่นี่
ใช่รอบที่สองยังไม่จ่ายใช่ไหมยังไม่จ่าย
คิวจ่ายมันหันมันจ่าย ถ้าให้ไว้เจ้าเอาขึ้น นี่รอบสอง
เฮ้ย
รอบแรกจ่ายแล้วบ่ ถ้าไม่จ่ายกันยังไง
โอ้โอ้โอ้
ไปอยู่บ่ตัวมาแม่เรือสิออกแล้วดิ
แม่งจับลง YouTube ให้หมด
บ่ รวมมาจักร้อยเงิน
โอ้ยเรือลำนู้นก็ใช้ได้นะครับ โอ้โห
เอาบานนี้ รอบนี้นี่หาคนเด้อ6 7บานนี้ลงมานี่เอาเงินมาให้พ่อใหญ่แม่ยายเด้อคนละร้อยเด้อเข้าใจเนาะโอเคไป
ไปไม่ตัวเล็ก
ยับออกมา ไปบ่นี่ เอา นี่ล่ะไปอยู่บ่นั่น มันพลิกบ่เป็นมันบ่พลิกมาแม่ มาแม่มานั่งนี่ก็บ่ใหญ่ก็ได้
ไปอยู่บ่ ไปกับไปไปนะ
มาแม่
ไป
สิไปอยู่บ่
อีกบ่ อีกไปกับไปอย่ารอแหละ
เอาบ่ไปก็บ่ไปบ่ไปไปเด้บ่บ่ได้ทีเด้
ไป
นี่นั่งกลางนี่เขายังนั่งอยู่มันบ่พลิกดอก บ่นั่งนี่ก็ได้มันบ่พลิกนี่มานั่ง
ไม่มีคำบรรยายนะครับวันนี้ปล่อยไปตามสถานการณ์
ผู้แรกก็ขึ้นมาขึ้นนี่ละมาแม่สิพาไป มาขึ้นมาขึ้น
เจ้าบ่ญาติ
ไปอยู่บ่
เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหม มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปรับแล้วไม่กลับมา หน้าตาดี ก็กลัวพอทุกหัวที่จะยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยัง เป็นอย่างที่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างที่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยแล้ววันใดสิว่างและทางใดแวะมาอยากพ่อหน้าก็มันสนุกในกำไรอยู่ยุ่งผู้เดียวแรงเศร้า อยากพวกเขาแต่เศร้าดวงใจ
ไปแล้วนะครับผม มีเครื่องเล่นเยอะแยะเลยครับผม
แต่ทำอย่างไรก็มันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นที่แววปลายา
ไปลิฟต์แล้วนะครับ
คืน เมื่อคืนฉันนอนซบเซา ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูก
นู่นนะพาไปวิ่งแถวนู้นแล้วนะครับตอนนี้
แก้มฟัง มาขอให้ดีใจน้ำแน่มาขอให้ดีใจน้ำแน่ให้มาแวะพอได้ถามเด้อเงินเงินไหนดีน้องผู้นี้ยังอยู่บ่ทันตายถึงบ่มีสิไหลทำมองกัน วันว่างนั้นมีบางไหมพี่
ครับผม
ให้ฉันมี บางเป็นไร เงินน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักแบบพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน
นี่ก็บรรยากาศนะครับ
ความสัมพันธ์ฉันยอมลงตัวใครว่าชั่วรักหัวชาวบ้าน คนอดกลั้นอยู่อย่างท
นี่รอกลับนะครับก็เที่ยวละ 100ก็
รมานถูกประจานเมียน้อยก็
ไป ไกลอยู่เหมือนกันนะครับผม
ยังคอยคุณ ตะเวหัวใจวุ่นยามนอนเลยเดเดเดโอ้ว่าเงินมากินมีบางบ่นอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอหัวเขา มันแส
อ้าว
น
เรือคันลำนั้นไปไหนวะ อ๋ออยู่นู่น บรรยากาศทั่วไปครับผม ก็คนมาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะครับมาล่องแพ ตรงนี้เป็นเขื่อนสิรินธรนะครับ เด็กๆไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
คันอายบ่เมา คือสิบ่โทรมา กินเหล้าแล้วจังโทรหาเอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา บ่มีดีกรี คือสิบ่คิดฮอดเฮา ฮักน้องก็เมื่อตอนเมาเอิ้นมานั่งเฝ้าเอาอกเอาใจ
บรรยากาศคล้ายพัทยาน้อยนะครับ
ยามบ่เมา
ยังไม่มาเลย10 นาที
โทรหาก็บ่รับสายฝากข้อความก็เงียบหายจักว่าอายไปอยู่แจใด
อากาศทั่วไป
ละพอนา บางวันก็ต้องทำใจ รออายใสเมายามใดจังคิดฮอดเฮา โทรมาโลดดอกเว้าบ่ยอมวางหู เอิ้นมาอวดหมู่ให้เขาฮู้อยู่ในวงเรา
<laughs>
เอ่ยคำ
โอ้ย เริ่มเมา
ฮักหลายตอนที่พี่เมา บ่อืดแต่แนวสิเว้า ย่องย่อเฮาคือคนสำคัญ ยามบ่กินเหล้า
โอ้นู่นครับ
ในใจก็ไม่มีน้อง
มารีบๆนะครับนู่นนะครับ
เก็บไว้เพียงสำรองอารมณ์นี้จะต้องมีฉัน
101
มาเป็นกับแก้มผสมโซดา
แต่ ว่าเด็กๆก็ชอบเร่งนะผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะครับผม
รักแค่เพียงบางวันได้เห็นหน้ากันแค่วันที่เมา
คนละ 100 น้ำบานมาเลยนะครับตรงนี้
โทรมาโลดดอก เว้าบ่ยอมวางหู เอิ้นมาอวดหมู่
นู่นนะครับนู่นครับมารีบๆนะครับนู่นครับ
ให้เขา อยู่ในวงเรา เอ่ยคำฮัก หักหลายตอนที่พี่เมา บ่อืดแต่แนวสิเว้า
ผมก็ผ่าน วิ่งผ่านมาแล้วครับผม
คือคน
เที่ยวละร้อยเที่ยวละร้อยแอบบอกเบอร์โชว์นะครับ
บ่กินเหล้า
ว่างานนี้กูดัง
ในใจก็ไม่มีน้อง ต้องเก็บไว้เพียงสำรองอารมณ์นี้จะต้องมีฉัน
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โบก
มาเป็นกับแก้มผสมโซดาให้อาย
มือโบกอะไรโชว์ อ้อมไปด้านหลังนะครับด้านหลังเรือ
กัน รักแค่เพียงบางวันได้เห็นหน้ากันแค่วันที่เมา
หลังเรือนะครับตรงนี้ อ้าว เด็กๆหายไปไหนแล้วนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังเรือนะครับผม บรรยากาศด้านหลังเรือนะครับผม
คุณก็สมบังคิดใจ
อ้าว อ้อมมาทางนี้แล้วนะครับผม หมดรอบหมดรอบ อันนี้คืออะไรคือน้องสาว สาวเข้าฝั่ง สาวเข้าฝั่งนะสาวเชียร์เข้าฝั่ง
นั่งข้างหลังเจ็ดนั่งกับผมสองกับเก้า
ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม